สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้าพี่น้องป๊าดมื้อนี้แหมคนคือหลายคักแท้จ้า มื้อนี้สาวสอนพาพี่น้องรออยู่ตลาดนัดเช้าอำเภอภักดีชุมพลเด้อจ้าพี่น้อง จังหวัดชัยภูมิบรรยากาศยามมื้อเช้า มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ดจ้าสิงหาคมหกแปด ป๊าดมื้อนี้คนหลายจ้าพี่น้อง สาวสอนพาเลาะหัวแต่มาฮอดจ้าพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมง หอม
มีดเราธรรมชาติไม่ได้
หอมแดงกระเทียม เครื่องโลสามสิบบาทจ้าเจ้านี่หอมแดงกระเทียม ขนมปัง ปลาทูเจ้านี่ขายดีเด้อจ้าพี่น้อง อืม
ปลาทูมันปลาทูนัวค่ะ
ปลาทูหอมปลาทูมัน ตัวใหญ่ๆขายดีเจ้านี่ หันผู้ใดมาสวยแน่บ่ได้กินจ้าพี่น้องหันหันเฮามาสวยแน่เพราะว่าเพิ่นจะเริ่มขายตั้งแต่หกโมงขึ้นไปจ้าพี่น้อง แต่ว่าหันประมาณสี่หรือว่าห้าโมงเช้านี่แป๊บเดียวก็หมดจ้าเจ้านี่เพราะว่าปลาทูเพิ่นแซ่บ มาจากแม่กลองจ้าปลาทูเจ้านี่สาวสอนพาเลาะซื้อกินนำเพิ่นประจำ ตลาดนี้จะมีไอ้เดือนละหนึ่งครั้งเด้อจ้าพี่น้องแค่วันที่ยี่สิบเอ็ดของทุกเดือนจ้า เนื้องัวต้ม ห้าสิบบาทอันเป็นเครื่องที่เพิ่นลาบแล้วก็ห้าสิบบาทจ้าพี่น้องร้านนี้ก็เฮ็ดแซ่บคือกันส้มงัว เพิ่นสิขายเนื้องัวอยู่นี่ประจำเลย อันนี้เห็ดเฟือง เห็ดเฟืองออกมาจากป่าจากสวนใหม่ๆเลยแม่เลาว่าถุงละหกสิบบาทจ้าเห็ดเฟือง ร้านรองเท้า หอย หอยครางตัวใหญ่ๆหกสิบบาทโอ้แปดสิบบาทจ้าพี่น้อง โลละแปดสิบบาท อันนี้บักแตงบักแตงกระสอบใหญ่ๆนี่ยี่สิบบาทเด้อจ้าพี่น้องสามถุงห้าสิบบาทเด้อเอ่ยแล้วขายบ่ว่าสิเป็นบักแตงบักเขือบักพริกบักฮุ่งรวมกันได้หมดเลยค่ะจ้า มาคะน้าก็รวมได้ผักคะน้านี่รวมได้จ้าพี่น้องพุ่นเอื้อยแล้วขายดีแล้วนั่งนับเงินจั่วๆอยู่สามอย่างห้าสิบบาทจ้ารวมกันได้สามอย่างห้าสิบบาท ก๋วยจับ ก๋วยจับกระเพาะปลา ใส่หมู โอ้ทุเรียน ทุเรียนก็ยังเหลืออยู่เด้อจ้าพี่น้อง ทุเรียนยังเหลืออยู่ คืองามแท้นี่ เพิ่นขายขีดละยี่สิบเก้าบาทจ้าพี่น้อง ทุเรียนยังเหลือยังงามอยู่ อันนี้แนวลับมีด
รับมีดกรรไกรไปตัดหญ้าใช้ง่ายพกสะดวกร้อยเดียว
ลับมีดลับกรรไกรก็ได้จ้าพี่น้องสำหรับผู้ใดที่ขี้คร้านเอาหินฝนเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวดึงให้เบิ่งคุณพ่อ
อืม
อันนี้ครั้งแรกเฮ็ดให้เหล็กหลุดง่ายเด้อถูได้เด้อครับ อันนี้เวลาดึงเขาคมมีดลงสิคอยดึงสิ เนี่ยเหล็กหลุดออกเอง ครับ
ลับมีดง่ายบ่ต้องไปฝนยาก
บ่ต้องดึงเร็วครับ
ทางนั้นเป็นหมากสีดา
พอดึงอีกสองสามทีเขาดึงตัวนี้สลัดกันเอา
เขียง พุ่น คนกำลังลังลงมาจ้าพี่น้อง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเจ้านั่นก็ขายดีจ้าพี่น้องข้าวปุ้นเจ้านั่นแซ่บเด้อ ข้าวปุ้นขนมจีนปุ้นอ้ายเราเฮ็ดนำบ่ทันเลย ขนมจีน มีน้ำยาลาวน้ำยาน้ำยาไทยจ้าพี่น้องแต่ว่าแซ่บเด้อเจ้านี่ออกมาสีแต่เช้าแหน่จักหน่อย จักจักหน่อยก็หมดแล้วจ้าพี่น้องจักหน่อยก็หมดแล้ว บรรยากาศยามมื้อเช้า ของตลาดนัดเช้า อำเภอภักดีชุมพลเด้อจ้าพี่น้อง โซนที่สาวสอนพาพี่น้องเลาะนี่จะเป็นโซนพวกกับข้าวจ้า โซนเทิงโซนด้านด้านบนนี่จะเป็นโซนพวกกับข้าว ข้าวปุ้นปลาแดก หมักถั่ว ขายข้าวปุ้นแล้วแล้วก็มีบักถั่วฝักยาวขายพร้อมจ้าพี่น้อง เห็ด เห็ดผักหวาน หมากสะตอมีหมด ลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อเอ็นเจ้านี้แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง เขาสิขายไม้ละสิบบาทจ้า บ่ว่าจะเป็นหมูบ่ว่าจะเป็นฮอทดอกมีหมดเลย ปื๊ดคุณจ้าพี่น้องสังสังเกตเบิ่งคนเลย ตลาดอำเภอภักดีชุมพลนี่เขาเจ้าซื้อของดีแล้วจ้า เพิ่นจะเริ่มขายตั้งแต่หกโมงหกโมงเช้าขึ้นไปจ้าพี่น้องเพราะว่าตลาดนี้เขาเจ้าจะออกมามาสีแต่เช้าแหน่จักหน่อย แต่ว่าก็ขายฮอดฮอดฮอดเที่ยงจ้าฮอดเที่ยงก็หมดคนก็เริ่มวายแล้ว มื้อนี้ก็คึกคักคือเก่าจ้าพี่น้องตลาดอำเภอภักดีชุมพลเฮา สาวสอนพาเลาะมันข้าวปุ้นร้านนี้จ้าพี่น้องเพิ่นเพิ่นขายดี เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บ คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่คลิปหน้าจะได้มีคลิปใหม่ๆให้เบิ่งเนาะ
มีดเก่ามีดใหม่มีดใหญ่มีดเล็กไม่เลือกมีด
แต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอบุญขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมรับเบิ่ง ให้ช่องสาวสอนพาเลาะอยู่ตลอดจ้าพี่น้อง ปลาทู กุ้งหมึกหอย
เดี๋ยวเดือนหน้ามาขายอีกนะพ่อนะ